ได้ครับสะพายกระเป๋าครับ ถึงห้องแล้ว มื้อนี้เป็นอากาศแบบเหมือนฝนที่ตกเลยอ่ะ ดูดิ มันเป็นแบบมืดๆยังไงไม่รู้
แบบอึมครึมมากเนาะ
เออ เป็นแบบอึมครึมจิตฝนตกจิตตกหนาวมาหนาว
หันมาแม่สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
วันสุดท้ายแล้ววันศุกร์แล้วครับผมไป ไปแล้ว เดี๋ยวพี่วี
ส่งน้องนิด้าเจ็บแล้ว
<laughs> พี่วีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อม
พี่เวย์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมตลอดแหละคนนี้ใช่ไหม แต่ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะวันหยุด ใช่ไหมลูก
เปิดมาวันจันทร์ถามมาวันหยุด
ว่าพี่เวเรียนถึงหกโมงเย็นเนี่ยเนาะเรียนพิเศษต่อด้วย
ใช่ แล้วก็ออกกำลังกายต่อ
อืมเตะฟุตบอลกันนะโจ
เตะฟุตบอลกันนะจู
้
อ่าถึงคิวพี่นันวีแล้วครับ
ใช่
พี่วีเสื้อกันหนาวก็ตอนก่อนเนี่ยพักเที่ยงหนูก็ถอดออกใส่กระเป๋าไว้นะ เดี๋ยวจะหายเหมือนตัวที่แล้วนะครับผม
ไป
จะใส่ได้ไหมเนี่ยมีข้าวด้วยกระปุกโคตรใหญ่
โอเค
ป้าครับสวัสดีครับ มาม่าครับบ๊ายบายครับ
ครับไป บ๊ายบายลูก
พอส่งลูกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปหากับข้าว มากิน เดี๋ยวจะไปดูแกงอยู่ในตลาดครับ ว่าจะมีอะไรไหมไปจีไปพ่นอะไรนะพะแนง <laughs> กับผัด ผัดเผ็ดปลาดุกอย่างเดียว แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปดูเฝ้ารอไอ้แกงแกงขาไก่เออเขาแกบ่ทำสักที เดี๋ยววันนี้จีเขาไปดูว่าจะมีไหม อาจจะต้องเปลี่ยนจากแกงพะแนงอะไรเป็นแบบต้มจืดดึงอะไรดึงครับ มันกินแต่แนวเดิมหลาย เมื่อวานนี่ไม่ได้ซื้อ <laughs> เมื่อวานนี่เบื่อหลาย เมื่อวานนี่ไป ทอดไข่แล้วก็ยายก็ทำผัดผักคะน้ากับหมูให้ ก็พอได้ได้เล็มอยู่ครับ เขาร้านประจำเรา วันนี้ได้สามอย่าง เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเราเขามีผัดเผ็ดปลาดุกเหมือนเดิม เมนูเดิมแต่เราจะซื้อไปฝากน้องเราไม่กิน อ้าวเฮียแกใจดีมากเลยเนี่ย เอานี่เราซื้อขนมจีบ แล้วก็ นี่ ผัดเผ็ดปลาดุกอันนี้มีพะโล้นะ แล้วก็ซี่โครงหมู เปลี่ยนบ้าง แล้วก็ ของแถม ที่แรกเราว่าที่ซื้อเนี่ยขนมจืดแต่ว่าเฮียเพิ่นแถมให้ โคตรคุ้มอ่ะ
เจ้าประจำไงจะได้แถมนะ
ได้เจ้าประจำเห็นแบบเกือบจะทุกวันไง มดนี่ร้อยห้าสิบบาทเด้
โอ้โห
ได้โอ้โหได้สี่ได้หาอย่างก็ถือว่า แบบ กินได้ทั้งวันเลยเนาะเราซื้อไปแบ่งยายแบ่งแม่กิน แบบ มันนี่แบบมีอะไรกินแล้วหาทำเห็นไหมครับไปซื้อสีมา จาก ดี ไอ วาย สีดำด้าน แล้วก็แกะแอร์มาจากห้องน้องที่นอนอยู่น้องบอกว่าอยากได้สีดำนี่ที่นี่เราก็เลยที่พ่นสีแล้วก็ห้องเนี่ยที่ผมนั่งอยู่ผมเคยนี่พ่นไปแล้วสีดำ แกะพ่นเองเลย แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นพ่นทั้งหมดเลย ตัวแอร์เพราะว่าเห็นไหมสีสีมันที่ออกปกติมันเป็นตอนมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับเนี่ยแกะสติกเกอร์ออกเป็นสีขาวตอนนี้ <laughs> พื้นเป็นสีเหลืองนี่เราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสีดำ สีดำมันจะดูแบบเท่พร้อมแล้วก็น้องบอกว่าอยากได้ห้อง ประมาณแบบพวกสีดำพวกเนี้ยเพราะว่า
โทนดำ
ใช่โทนดำเพราะเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งไปติดม่านตัวนี้ เหลือแค่แอร์แค่นั้นที่ได้แบบ เดี๋ยวว่างๆครับว่างๆนี่แหละเดี๋ยวผมถ่ายคอนเทนต์นี้ยังเฮ็ดเจ็ดนู่นแหละกินข้าว เดี๋ยวผมจีถ่ายคลิปให้เบิ่งว่ามันสิออกมางามบ่อาจารย์น้ำหมอไปคืนยายนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ที่พี่ตั๊กแค่เขามากินกับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับมาถ่ายคอนเทนต์ถ่ายงานพวกมันก็อาจจะยาวมีกิจกรรมหลายอย่างครับมื้อนี้เดี๋ยวผมไปตักข้าวก่อน
จานให้ยาย ได้อะไรกิน
อืมนี่แค่เหลือยัง
ยายได้ปลาส้มส้มปลา
อืมยายกินข้าวพอดีเลย
มีปลาส้มปลาทูมีไข่ต้ม
แล้วก็ปลาทูปลาทูยักษ์
อืม อาหารแบบย่อยง่าย
อืม
แล้วก็มีผักมีน้ำพริก
อืม มาหลานชายไปตักข้าว
แล้วก็เธอมากินนี่ล่ะ
อร่อยแซ่บเวอร์
ไม่หนูตักข้าวเฉย
เอาไปหลายๆครั้งลูกเลยมันจะได้หุงใหม่ด้วย
แล้วเอาต้องเอาหม้อใหญ่ อืม
ยายหุงข้าวรอเต็มหม้อ
ยายหุงข้าวรอ <coughs> ข้าวใหม่ดิ
อืม
เขาเขาหรือไม่ใช่เขาใหม่
ข้าวใหม่ อ๋อข้าวใหม่
เอา
<laughs> เรียกว่าข้าวใหม่
เออสีมันยังไงนี่อยู่เนาะ
เออแต่สียังแบบว่า
แต่มันก็อ่อน
นี่อยู่สีใหม่เลย
ยายออกบ่อไปหลาย
บอกเอาไปได้หลายอ่ะเอาไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเขาใหม่
ๆ <laughs> ยกหมอไปเลย
ยกยกหม้อไปเลย
เอาไปรูดมันก็แล้วไปแล้วยายเสียบไว้
เอาอีแกะ
ก็บ้านยายเขาเยอะ กินเขา
บ่หวงเข่าแต่หากลับเอาเด้อ
ใช่ เขาครับน้ำพริกก็อร่อยแล้วน้ำพริกปลาฉลาดเนาะ สุดยอดโคตรอร่อยเลยนี่ยายก็กินกับผัก ได้เข่ามาแล้วครับผมเรียบร้อยได้เวลาไป
เติมพลัง
เติมพลังแล้วเพราะว่าเรา ตอนเช้าเราก็ทำอะไรหลายอย่าง <laughs> กว่าที่จะกลับถึงบ้านไปแวะ ดี ไอ วาย มา ได้สี นี่
ตื่นเช้าได้เปรียบนะ
ใช่ได้เปรียบ
ได้อะไรหลายอย่างเนาะ
อืม ได้ง่วงอะไร
ได้ง่วงด้วยแล้วก็ได้กินข้าวได้ทำอะไร
อาจจะแบบว่าเออเออนิดนึง
งามๆตื่นเช้าสมองเออ
ไปกินไหนดีกินนี่เนาะ
อ่ะกินตรงนี้แหละ
เติมพลังก่อนนะครับก่อนที่ถ่ายงาน เพราะไม่งั้นมันจะคิดอะไรบ่ออก อืมเมนูใหม่ด้วยว่าเคยลอง เป็นซี่โครง ไม่ว่าจะอร่อยเหมือนกับพะแนงเลยว่ะเนี่ย ลองลองชิมดู พอละจ้ะ นี่ ลุย น่าจะอร่อยอยู่ด้วยเนาะมันเป็นเหมือนแบบผัดเผ็ดไหม <coughs> เป็นเหมือนผัดเผ็ด ซี่โครงหมู อืม
อืมจะอ้วกบอก
อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยจริง อืม กินข้าวไปเนาะครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อครับนี่ ได้ผัดซี่โครงหมู อร่อยอันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์เกือบทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ